คอเก้มาติน ทดสอบวันแรกรั้งหัวแถวที่เซปัง ชิ้นส่วน Aero ใหม่ที่แปลกตาของมิเกลโอลิเวร่า อเล็ก Rin เผย Yamaha เครื่องใหม่ แรงแต่นุ่มนวล ขี่แล้วนึกถึงซูซูกิ MotoGP เทสวันแรกที่เซปังมาเลเซีย คอเก้มาติน กดเวลาเร็วสุด โดยวิ่งไปทั้งหมด ห้าสิบเก้า รอบ ทำเวลาได้ หนึ่งนาที ห้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้าหนึ่ง วินาที อยู่เหนือจากอันดับสองอย่างเปโดร อคอสตา ศูนย์จุดสองหกเก้า วินาที เรื่อง Aero ของดูคาติก็ใช้ได้ครับ ปีนี้อาจไม่แปลกแหวกแนวเหมือนค่ายอื่น แต่ถ้าเป็นประสิทธิภาพในการใช้งานแล้ว เชื่อว่ายังน่าไว้ใจอยู่ครับ MotoGP ในยุคนี้มันชัดเจนแล้วว่าหลักการแอโรไดนามิกช่วยทำให้เกิดข้อได้เปรียบขึ้นมากมาย ในขณะที่รถวิ่งอยู่บนจุดต่างๆในสนาม ในช่วงท้าย Aprilia ได้ติดตั้งตะแกรงรูปทรงแปลกๆที่บั้นท้ายของตัวรถ อาร์ เอส จี พี ของมิเกลโอลิเวร่า รวมไปถึงมาเวริกวินยาเลส ซึ่งแน่นอนมันไม่ใช่ไม้ดักยุง ไม่ใช่ตะแกรงราวตากผ้า หรือมุ้งลวดเหล็กดัด แล้วมันคืออะไร คลิปนี้มีคำตอบครับ มันคือตัวเซ็นเซอร์วัดทิศทางและแรงดันลม ซึ่งจะมีศัพท์ทางเทคนิค ที่ใช้เรียกกันในรถ เอฟ วัน มาก่อนว่า Aero Rack หรือตะแกรง Aero ซึ่งมันมีเซ็นเซอร์ตรวจวัดค่าต่างๆของลม เพื่อเอามาอ่านผล และใช้ในการพัฒนาปรับปรุงชิ้นส่วนแอโรไดนามิกครั้งต่อๆไป นับว่าเมื่อเราเห็นชิ้นส่วนแอโรไดนามิกที่ติดตั้งอยู่ในรถของมิเกลโอลิเวร่า หลายคนก็คงว้าว เพราะว่าเป็นชุดแอโรที่แตกต่างออกไปจากค่ายอื่นๆ อเล็ก Rin ที่ย้ายมาจากซูซูกิไปสู่ฮอนด้าเพียงแค่ปีเดียวก่อนที่จะมาอยู่กับทีมโรงงาน Yamaha ในฤดูกาลนี้ ได้ให้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวแข่งใหม่ของค่ายส้อมเสียงว่า ผมรู้สึกทันทีที่ได้นั่งบนรถคันนี้ ตั้งแต่การทดสอบ เช็คดาวน์ ผมมีความสุขมากกับความรู้สึกนี้ และมันทำให้ผมนึกถึงช่วงเวลาวันวานกับซูซูกิ เพราะมันมีความคล้ายกันในเรื่องของเครื่องยนต์และแชสซี แต่มีความนิ่งมากกว่าในเรื่องของเบรก ในปีที่แล้ว Yamaha ค่อนข้างหัวเก่า และแก้ปัญหาอะไรไม่ได้สักอย่าง แต่ตอนนี้เราทดสอบปีกใหม่ที่ช่วยในเรื่องการยกล้อและเรื่องเลี้ยว วิธีที่เราทำงานในตอนนี้แตกต่างกับตอนวาเลนเซียเทส อเล็ก Rin กล่าวแบบนี้ครับ มันแน่นอนว่าในช่วงวาเลนเซียเทส มันเหมือนกับการไปโรงเรียนวันแรกของผม แต่ถึงอย่างนั้นผมก็รู้สึกต่างออกไปมาก เหมือนว่าเรากำลังมาถูกทางแล้ว ในปีที่ผ่านมา Yamaha ได้ทำการพัฒนาเครื่องยนต์ลูกใหม่ที่แรงขึ้นตามคำขอของฟาบิโอ กัวตาราโร แต่ผลเสียที่ได้รับคือเครื่องยนต์ดุดันก้าวร้าวมากกว่าเดิม จนทำให้เสียจุดแข็งเรื่องของความลื่นไหลและความเร็วในโค้งไป มันก็จริงครับที่เครื่องยนต์ลูกใหม่นี้ค่อนข้างจะดุดัน แต่มันเร็วกว่าเครื่องยนต์ที่ผมลองในวาเลนเซียเทส แต่ผมยังพูดมากไม่ได้ เพราะผมยังใหม่กับรถคันนี้ เขากล่าวแบบนี้ครับท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมผู้ติดตามถึง หนึ่งพัน ซับด้วยนะครับ